เอาอยู่บ่ ไปฝานกินเด้ บ่ได้ตับเด้
จังซั่นแหละ โอ้ย มันดี
เอาไปฝานกินไหนก็ยังมาเอาไป แล้วไปบีบมัน ไปฝานกิน ไปอีก
บัว 10 บาท 10 บาท กินนะจ้า นี่เหลือสามมัดนี่ เอามาขายเด้อค่ะ บ่แม่นสามมัด 20 นี่
เอาแล้วผักกาดนี่
ผักกาดบ้านเรา ผักกาดบ้านเรา เออ บ้านเรา
ผักกาดบ้านเรา
เอาตั้ง ตั้ง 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 ตั้ง
เอายัง
อยากขายแล้ว ตามมา ตามไป
มาขายข้าว มาขายข้าว
มาป่า มา
เป็น 60 บาท
ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายโลด ถ่ายโลดค่ะ ถ่ายโลด ถ่ายเลยค่ะ เฮ็ดคลิปไปโลดค่ะ
ทอด หรือว่าจะไปคั่ว หรือว่าจะไปป่นก็ได้นะคะ
ซิมได้เด้อค่ะ อยู่นี่ก็ซิมได้จ้า
เอาอย่างเรียง
นู่นน่ะหน่อไม้ฝรั่งอ่ะ โอ้
ปลูกเองไหม
เขาก็บ่ให้เปิด เขาเปิด
ฮะ โจกใหญ่ โจกใหญ่ โจกโลจักบาทอ่ะ เป็นหยังเขา โลจักบาท
120 แล้ว
โลแม่ 10 บาทได้บ่
ขายโลด ขายโลด
ก็ 10 บาทก็โลด คันได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เอา มันจักโลละนะ
ว่ามันสิ 3 โล
5 โล
3 โลครึ่ง
3 โลครึ่ง